สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่อง Anogreen เศรษฐกิจพอเพียงกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ พายุก็เข้าราชบุรีแล้วนะคะ เข้ามาได้สองวันแล้วนะคะ ก็ตกหนักมาก ตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ นี่ก็ยังตกไม่หยุดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ช่องของเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูกับฟักทองพันธุ์โบราณนะคะ พันธุ์หนึ่งนะคะ ชื่อว่าพันธุ์มันลืมผัวนะคะ หรือว่ามันไข่นะคะ เดี๋ยวเราจะพามาเก็บกันค่ะ ซึ่งที่สวนเรานะคะ ปลูกเอาไว้ สองต้นนะคะ จะมีสักกี่ลูกกันนะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ อันนี้นะคะ หนึ่งลูก ทางสวนเรานะคะ จะต้องห่อถุงพลาสติกเอาไว้อะค่ะ แล้วก็คลุมด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์อีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการกัน เอ่อ แมลงวันทองนะคะ แล้วก็หนูที่จะมาเจาะทำให้ผลฟักทองเราเสียหายได้นะคะ ไปดูต่อค่ะ เมื่อกี้หนึ่งผลแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาให้ดูลูกที่สอง ยังไม่ได้ลองนับดูนะคะ ว่ามันจะติดกี่ผล อันนี้ลูกย่อมๆค่ะ ฟักทองเป็นสีเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีจีบนะคะ รอบลูกเลยค่ะ นี่เป็นแบบนี้ คลุมไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวหนูมาแทะ สองลูก นี่อีกลูกนึง อันนี้ลูกใหญ่เบ้อเริ่มเลยค่ะ สามลูก อันนี้อีกลูกนึง อืม เหลืองแล้ว สี่ลูก ตรงไหนอีก ผักบุ้งเต็มเลยค่ะ นี่เพิ่งจะถอนหญ้าไปนะคะ ผักบุ้งก็ขึ้นมาอีกแล้ว หญ้าก็กำลังจะขึ้น เดี๋ยวเราก็ถอนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสวนของเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้า เพราะว่าคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคนะคะ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ อันนี้ก็ลูกใหญ่ค่ะ นี่สีเหลืองเลย นี่ ห้า ห้าลูกแล้ว ตรงไหนอีก นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกนี้ อุ้ย นี่ค่ะ อันนี้เราไม่ได้ห่อไว้ หกลูก เดี๋ยวเราจะตัด นะคะ ยอดผักบุ้งงามงามค่ะ เดี๋ยวเรา นำผลฟักทองมาล้างน้ำก่อน นี่ค่ะ มันเหมือนเป็นตะไคร่ดำๆเกาะ นี่ค่ะ ถูก็ออกค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะนำฟักทองมันลืมผัวนะคะ ไปปรุงเป็นเมนูคาวหวานนะคะ นี่ สีน่าทานมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทำความสะอาดผิวฟักทองนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ฟักทองนะคะ พันธุ์มันลืมผัวนะคะ หรือว่ามันไข่นะคะ ลักษณะภายนอกก็จะเป็น ผิวเปลือกเรียบนะคะ เป็นสีเหลืองทอง เป็นภูจีบรอบ รอบตัวฟักทองเลยนะคะนี่ ลักษณะผลนะคะ ก็เป็นทรงกลมมีจีบนะคะ ผิวเรียบ เดี๋ยวเรามาผ่าดูเนื้อในนะคะ อันนี้นะคะ ฟักทองมันลืมผัวผ่าดูแล้วนะคะ เนื้อข้างใน จะเป็นสีเหลืองไข่เลยนะคะ แล้วก็ ส่วนของเปลือกก็จะมีติดสีเขียวมาเล็กน้อยค่ะ เย็นนี้เราจะทำเมนูผัด ฟักทองนะคะ ใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะ ใส่กระเทียมเจียวลงไป เอากระเทียมนะคะลงไปเจียว ให้เหลือง กระเทียมเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ตอกไข่ ใส่ลงไปสองฟองนะคะ อันนี้สูตรที่บ้านก็จะใช้เป็นไข่เป็ดหนึ่งฟอง อันนี้ไข่เป็ดนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ตีให้ไข่แดงแตกค่ะ ไข่สุกดีแล้วนะคะ ให้ใส่หมูสับลงไปค่ะ ไข่นะคะ เราไม่ต้องยีจนเละ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่ฟักทองไปนะคะ เราก็คนอีกแล้วก็เดี๋ยวไข่เรามันจะเละหมดนะคะ แล้วก็ผัดจน หมูสุกนะคะ หมูสุกแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสนะคะ มีน้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ผงปรุงรสนิดหน่อย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ผัดจนส่วนผสมเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนำฟักทองใส่ลงไปนะคะ อันนี้เป็นฟักทองมันลืมผัวนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้น ก็จะมีทั้งสองแบบคือแบบที่ปอกเปลือกนะคะ นี่ ปอกเปลือกไว้แล้วนะคะ กับแบบที่ยัง ไม่ได้ปอกค่ะ แบบนี้ นี่ เราจะลองชิมดูรสชาตินะคะ ว่าจะเป็น ยังไง ระหว่างปอกกับไม่ปอก แล้วเราก็ใส่ฟักทองลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เติมน้ำ สะอาดลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสนะคะ รสชาติของผัดฟักทองก็จะมีรสชาติหวานนำ เค็มตาม แล้วก็จะมีรสมันของฟักทองนะคะ ก็จะเป็น เค็มหวานมันนะคะ เดี๋ยวเราใส่น้ำลงไปนะคะ แล้วก็จะอบไว้ให้สุกนะคะ จากนั้นก็จะมาเสิร์ฟใส่จานค่ะ เราปรุงตอนนี้นะคะ เราก็ปรุงรสได้ที่แล้วก็จะ ปิดฝานะคะ อบผัดฟักทองเอาไว้ในหม้อนะคะ ให้เขาสุกเร็วขึ้น มีสักประมาณห้านาทีนะคะ อืมค่ะ ผัดฟักทองของเราก็สุกแล้วนะคะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นผัดฟักทองใส่ไข่ใส่หมูสับของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นผัดฟักทองมันลืมผัวที่เราเก็บมาเมื่อเช้านะคะ ก็รสชาติก็จะมาหวานนำเค็มตามแล้วก็มีความมันของฟักทองนะคะ ยังไง ช่องของเรานะคะ Anogreen เศรษฐกิจพอเพียงก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ